ดวงรายเดือน หญิงชายที่เกิดปีวอก ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำราโหราศาสตร์ไทยจีน โดยอาจารย์จักรพยากรศาสตร์และทีม กดไลค์มีคนรักคอยห่วงใย กดแชร์ได้บุญมีบริวารมาก กดกระดิ่งเป็นผู้นำชื่อเสียงโด่งดัง กดติดตามเทพิทักษ์ดูแลช่วยเหลือ ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีวอกในเดือนนี้ อาจตกต่ำมัวหมอง การงานมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ค่อยดี ซ้ำร้ายยังมีอุปสรรคปัญหาเข้ามารุมเร้า สร้างความเสียหาย ดังนั้น จึงต้องรีบหาวิธีป้องกันแก้ไขอย่างระมัดระวัง อย่าปล่อยปละละเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ก็ตาม สิ่งที่ท่านจะต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษคือ เรื่องการติดต่อสื่อสาร ประสานงานกับผู้อื่น ต้องมีความเข้าใจที่ชัดเจนและกระชับ จะได้ไม่เกิดการเข้าใจผิดขึ้น จึงจะป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้ ดวงด้านการเงินและโชคลาภ ในเดือนสุดท้ายนี้ ท่านต้องรู้จักประมาณตน และพอใจในสิ่งที่มีอยู่ อย่าละโมบโลภมาก อยากได้ใคร่ในทรัพย์สินของผู้อื่น มิฉะนั้นอาจติดกับดักถูกหลอกลวงให้เสียทรัพย์ได้ นอกจากนี้ก็ไม่ควรเสี่ยงโชคเล่นการพนัน เพราะโอกาสเสียย่อมมีมากกว่าแน่นอน ดวงด้านการงาน เดือนนี้อาจจะมีความยุ่งยากสับสนของงานถาโถมเข้ามา จึงมีความกดดันเคร่งเครียดมากกว่าปกติ อีกทั้งยังมีความขัดแย้งไม่เข้าใจ ทำให้ต้องเหนื่อยกายเหนื่อยใจ ดังนั้นจึงต้องตั้งสติให้ดี พยายามระงับโทสะอารมณ์ อดทนอดกลั้นไว้ ต้องรู้จักใช้ความสงบ สยบความเคลื่อนไหว เพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหาย นอกจากนี้หากมีการขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้า ก็ควรพูดคุยปรึกษากันอย่างประนีประนอม และหาทางออกที่ดีร่วมกัน จะได้ไม่กระทบต่อความสัมพันธ์ ทุกสิ่งก็จะเป็นไปอย่างราบรื่นได้ ดวงด้านความรัก อาจไม่สมหวังดังใจ จึงเป็นช่วงที่ต้องทำใจปล่อยให้เป็นไปตามพรหมลิขิตตามบุพเพสันนิวาส ดังนั้นจงอย่าได้คิดแข่งขันเพื่อแย่งชิงมาครอบครอง เพราะจะไม่เป็นผลดี จะทำให้ท่านต้องเหนื่อยกายเหนื่อยใจเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ ดวงด้านสุขภาพ เดือนนี้อาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพบ้าง ดังนั้นหากรู้สึกว่าร่างกายผิดปกติไม่สบาย ก็อย่าได้นิ่งนอนใจ ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษาแต่เนิ่นๆ จะได้หายไวๆ นอกจากนี้ไม่ควรดื่มสุราของมึนเมา ให้มากนัก หากลดละได้ ก็จะเป็นการดีต่อสุขภาพของตัวท่านเอง และยังช่วยให้ท่านประหยัดไม่สิ้นเปลืองเงินอีกด้วย ก็ได้รับทราบดวงด้านการเงิน การงาน ความรักสุขภาพของท่านกันไปแล้ว ขอให้ท่านหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิ ทำบุญทำทาน ปล่อยนกปล่อยปลา มีจิตเมตตาคิดช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์สรรพชีวิตผู้ตกทุกข์ได้ยาก จะได้บุญกุศล เพื่อมาเสริมบุญบารมีให้กับตัวท่านเองและครอบครัว ทำการใดก็จะประสบความสำเร็จได้โดยง่าย ราบรื่นและมีโชคลาภ เพราะผลบุญที่ท่านได้สร้างไว้ ขอบคุณที่รับชม ดวงรายเดือน หญิงชายที่เกิดใน สิบสอง ปีนักษัตริย์ ขอให้โชคดี ช่องธรรมะสบายใจ แปด แปด แปด